Kellogg School of Management กับหลายโปรแกรม MBA ที่ทุกๆคนสงสัย วันนี้นี้พาแก๊ง Kellogg MBA มาตอบทุกคำถามที่ค้างคาใจค่ะ
โอเคแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับแก๊ง Kellogg แล้วนะคะเย้
เย้
งั้นเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวก่อนนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ก่อนหน้านี้ทำอะไรมา
ก็ผมชื่อไอซ์นะครับสุภวิทย์ทรัพย์พิสารกุลก่อนมา Kellogg เรียนวิศวะที่จุฬาครับปี 53รหัส94นะครับแล้วก็หลังจากจบก็ไปทำ consulting นะครับที่ pwc นะครับประมาณ 5 ปีกว่าๆนะครับแล้วก็สมัครมาเรียน ตอนนี้ก็คืออยู่โปรแกรม Triple M ครับเป็น dual degree ของ MBA กับ MS in Design Innovation นะครับก็เป็น 2 ตัวที่เรียนพร้อมกัน แล้วก็ปัจจุบันฝึกงานอยู่ที่สตาร์ทอัพที่ชิคาโกครับชื่อ Twala เป็น Food Tech ที่ทำเรื่องของ Smart Oven แล้วก็ Meal Kit Delivery หลังจากจบ MBA ก็อยากจะไปทำด้าน Tech เหมือนกันครับ ในเรื่อง Product Management ที่ US เนี่ย
ค่ะจูนะคะ ก็เรียนจบ BBA จุฬาแล้วก็ทำ pwc Consult เหมือนไอซ์เลย ปีเดียวกันเลยเข้าพร้อมกัน
เย้
แล้วก็ทำมาได้ 4 ปีกว่า แล้วจากนั้นก็ไปทำ Channel Management ที่กรุงไทยประมาณครึ่งปี ก่อนมาเรียน Kellogg 1Y โปรแกรม แล้วก็ตอนนี้จบแล้วก็กำลังหางานด้าน strategy ใน Tech Firm
ค่ะ ชื่อเจนนะคะ เรียนอยู่ Kellogg โปรแกรม 2 year ป.ตรีจบวิศวะคอมลาดกระบังนะคะ แล้วก็เข้ากรุงมาทำงานอีก 7 ปีกว่าๆก่อนมาเรียน MBA นะคะ ก็เริ่มทำ Tech Consulting ที่ pwc นะคะ ในไทยแล้วก็สิงคโปร์ได้เจอไอซ์กับจูนแว็บหนึ่งที่เข้าก่อนนะคะ แล้วก็ย้ายไปทำที่โนมูระเป็น Japanese Boutique Consulting Company อยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ switch ไปทำ Strategy กับ Operations Consulting ที่ Deloitte นะคะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่ Apple นะคะ ที่ทำโทรศัพท์มือถือนะคะ
เปิ้ล
หลังจากจบก็จะยังไม่รู้ยังไม่มี plan เลยแน่นอนอาจจะแต่งงาน
เออ พีค
<laughs> ไม่ธรรมดาจริง
แล้วก็พี่เจนทำบล็อกเขียนเพจอยู่ด้วยใช่ไหมเอ่ย
janestory.com นะคะ เป็น IES นะคะ เติมพหุพจน์ไปด้วยเพราะมีหลายเรื่องค่ะ
อันนี้ติดตามได้นะคะพี่เจนเขียนเล่าไว้แบบละเอียดมากๆเลยนะแบบว่าใครที่สนใจเรื่องเรียนต่อเรื่องชีวิตที่นี่หรือชีวิต
ละเอียดมากจริง
consult คืออ่านแล้วละเอียดมากจริงๆ <laughs> คือ Kellogg อ่ะเป็นโปรแกรม MBA ที่พิเศษมากเลยนะเพราะว่าเขามีหลายแบบมากๆเลยวันนี้ก็เลยเหมือนเอาเนี่ยแก๊ง Kellogg นะคะจากทุกโปรแกรมมาเล่าให้ฟังกันเลยว่าแต่ละโปรแกรมอ่ะแตกต่างกันยังไง
ของพี่ก็ไม่มีอะไรโดดเด่นค่ะ ก็คือ general สุดมาตรฐานมาก <laughs> ก็คือคนเยอะคลาสหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ 450 คนนะคะ แล้วก็โปรแกรมพี่เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ป.ตรีไม่ได้เรียนสายธุรกิจ อย่างเช่นพวกวิศวะก็คือจบมาไม่ได้มีความรู้ธุรกิจอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีมาวนแบบ core class อีกรอบนึง แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการเปลี่ยนสายอาชีพ เพราะว่ามันจะมี internship ระหว่างปี 1 ขึ้นปี 2 ตอนนี้เลยนะคะ ให้ลองค่อยๆแบบ pivot ไป เหมาะกับคนที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะไปแบบ Design Innovation อย่าง Triple M นะคะ
เมื่อกี้คือโปรแกรม 2 year นะคะ คือ MBA 2 ปีปกติ แบบที่คนส่วนมากมาเรียนที่อเมริกาแล้วเรียน ต่อมาของพี่จูนเป็นโปรแกรม MBA 1 year นะคะ เรียนแค่ 1 ปีก็จบละ
ของจูนก็คือเรียน 12 เดือน เปิดเทอมมิถุนาแล้วก็จบมิถุนา ก็คือโปรแกรมเนี้ยพิเศษก็คือเหมือนพอเข้าไปเรียนแล้วอ่ะก็ไม่ต้องเรียนวิชาพื้นฐานบางวิชาที่เกี่ยวกับ business เช่นพวก marketing หรือ business analytics อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยเป็นวิชาเลือกทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เลยเหมาะกับคนที่เหมือนตอนป.ตรีเรียนสายธุรกิจมาก่อน เช่นพวกเรียนบัญชีบริหารมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะทำงานสายธุรกิจมา ไม่ได้อยากเปลี่ยนสายงานอะไร เหมือนค่อนข้างรู้ว่าตัวเองอยากทำงานอะไร มีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย
Triple M ครับ <laughs> ก็คือปกติไม่มีใครรู้เลยว่ามันมาจากชื่ออะไรจนกระทั่งมาเรียนที่นี่ MMM มันย่อมาจาก Multidisciplinary MBA and MS in Design Innovation ก็คือ M 3 ตัวยาวจริง
อย่างยาก
ก็คือโปรแกรมนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเรียนเหมือนกันกับMBA ธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่ามีวิชาเสริมที่เป็นวิชาทางด้านของวิศวะ คณะวิศวะครับมาด้วย ซึ่งจะโฟกัสไปในทางของเทคโนโลยีกับ Design Thinking นะครับ ก็มีคลาสต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราใช้ Human Center Design ในการหา Insight แล้วก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นนะครับในการ develop product หรือเทคโนโลยีต่อไป ก็เริ่มพร้อมกับ 1Y ก็คือเริ่มตั้งแต่มิถุนาแล้วก็จบพร้อมกับ 2Y ครับก็คือเพิ่มมา1เทอม
เราวิธีการสมัครล่ะคะ แตกต่างกันยังไงบ้างเอ่ย
ของ 2Y ก็คือสมัครปกตินะคะ ก็คือเหมือนกับโรงเรียนอื่นเลย มีผลสอบ GMAT TOEFL นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เรียน International School หรือว่าเรียนต่างประเทศมา มี resume มี essay 2 ข้อ มี recommendation letter 2 ฉบับ จะต้องเป็นจากหัวหน้าโดยตรงหนึ่งฉบับ แล้วก็สมัครได้ทุกคนค่ะ
ขอเสริมได้ไหมครับ มันมีไอ้วิดีโอ essay ด้วยครับที่อาจจะต่างจากที่อื่น ที่แบบเขาจะส่งเป็นลิงก์มาให้แล้วต้องกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็สัมภาษณ์วิดีโออย่างเงี้ยครับสอบ3ข้อ
ก็คืออารมณ์ประมาณว่าใครเคยสอบ TOEFL IBT มาค่ะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามีแบบคำถามมานิดนึงจับเวลา 60 วินาที แล้วก็ตอบแต่ตอบเนี่ยมีแค่ chance เดียว แล้วก็ต้องเห็นหน้าด้วย
1Y ก็แบบตอนเขียนคือสมัครเหมือนกับ 2Y เลยก็คือเขียน essay โจทย์แบบเดียวกัน แต่ว่าระหว่างตอนที่สมัครอะค่ะ ก็คือเหมือนต้องยื่น transcript ให้มหาลัยตรวจก่อนว่ามีสิทธิ์สมัคร 1Y หรือเปล่า บางคนเขาก็อาจจะไปเรียนคอร์สเสริมเพื่อให้มาสมัครได้ก็มีเหมือนกัน เช่นต้องเรียน Marketing มาก่อน Stat มาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จับ match กันว่าเออเราสามารถข้ามพวกวิชาหลักพวกนี้ไปได้ไหมตอนเรียน ยื่นไปว่าสมัครได้ไหม แล้วก็รอผลแล้วก็ค่อยสมัคร
ก็คือต้องผ่านเกณฑ์ก่อน เพราะว่าอันนี้เขาจะตัดวิชา core business ไปหมดเลย งั้นเขาต้องมั่นใจว่าเรามาเรียนวิชาที่จะไม่ใช่ core แล้วเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีพื้นฐานมาก่อน
ของช่วยกันต่างกันอย่างเดียวคือมันมี essay เพิ่มมาเป็น essay อันที่3ครับถามง่ายๆเลยก็คือ why Triple M ก็คือแค่ต้องตอบให้ได้ครับว่าทำไมเราถึง specific มาที่ฝ่ายนี้คนก็ต้องมี goal ที่ชัดเจนนะครับว่าทำไมถึงอยากมาเข้าโปรแกรมนี้เพื่อที่จะช่วยอะไรต่อไปในอนาคต
โอเค รู้กันไปแล้วว่าแต่ละโปรแกรมแตกต่างกันยังไง แล้วก็สมัครกันยังไง แล้วทำไมตอนนั้นพี่ๆแต่ละคนถึงสมัครโปรแกรมนี้กันอีก
ตอนนั้นแค่อยากมาเรียนต่างประเทศเฉยๆ ก็เลย แบบมาตรฐานไปก่อน แล้วก็พี่เรียนวิศวะมา มันก็เลยแบบเรียน 1Y ไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบ explore ก่อนว่าเราไปทางไหนได้เราค่อยเลือก
คือของจูนนะจูนเรียน BBA มาก่อนก็คือเหมือนเรียนวิชาสาย business มาหมดแล้วแหละแล้วก็จบจาก MBA แล้วก็ยังอยากทำงานแนวแบบ strategy หรือว่าทาง business อยู่ยังไม่ได้อยากเปลี่ยนสายงานไปที่ไหนมากแล้วก็เหมือนเราค่อนข้างติดครอบครัวเนอะก็คือเรียน 1Y มันก็จบเร็วกว่าแล้วก็เหมือนมันก็จะไม่ต้องเสียเวลามากกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยจริงเรียน 1Y มันก็สามารถ apply OPT STEM ได้เผื่อสมมุติอยากทำงานต่อที่อเมริกาอย่างเงี้ยมันมี STEM ก็สามารถทำงานต่อไปได้3ปีโดยที่ไม่ต้องขอ H1B visa ก็คิดว่าแบบ class size เล็กๆน่ารักดีน่าจะสนิทกัน 1Y ก็130 140อะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรียนโปรแกรม1ปีแล้วเหมือนค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกกว่าถูกไหมเพราะว่าแบบเราก็ใช้เวลาเรียนแค่1ปี
ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงิน
Triple M ตอนนั้นก็คือ goal คือค่อนข้างชัดว่าอยากมาทำงานที่อเมริกาในด้านที่เป็นเทคโนโลยี ตั้งใจว่าต้องหาโปรแกรมที่อย่างน้อยโฟกัสด้าน tech ก็เลยไป research โปรแกรมแล้วก็บอกเออนี่ก็เจ๋งดีเพราะมันตรงกับ career goal อะไรทุกอย่างแล้วก็เลยเออโฟกัสอันนี้ตั้งแต่แรก ซึ่งถึงแม้ว่า class size เล็กรับอินเตอร์ประมาณ 18 คนอย่างเงี้ยครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นอันที่เหมาะสมก็เลยโฟกัสอันนี้มา
จุดเด่นของมหาลัยที่แบบแต่ละคนคิดว่าไปเรียนมาแล้วประทับใจมีอะไรบ้างเอ่ย
ที่จะคิดว่าน่าจะเป็นวิชาที่เป็น soft skill เช่นแบบพวก negotiation หรือว่ามันจะมีคลาสที่ดังมาก อย่างเช่น selling yourself and your idea อะไรอย่างเงี้ย จุดเด่นอีกเรื่องก็คือที่นี่จะดัง marketing มาก เขาชื่อ Hanesi Professor Hanesi เป็นคนที่เก่ง marketing แล้วเขาก็จะแบบเก่ง marketing ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย คนนี้คือดีมาก อาจารย์คนอื่นอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกัน ทั้ง faculty ของ marketing นี่คือดีหมด
Marketing strategy โฟกัสเป็นเคสเคสไปครับคล้ายๆ Harvard ก็คือมันโฟกัสแต่ละ week ก็คือมีเคสของตัวเอง แต่ว่าก็คือนอกเหนือจากตรงเนี้ยมันจะมีเกมเป็น simulation ให้เล่น ซึ่งเล่นทุกอาทิตย์ มันจะเป็นเหมือนให้เรา run ธุรกิจนะครับ แล้วก็ให้เราเอา budget ไปใส่ ปีนี้จะ marketing เท่าไหร่ ปีนี้จะผลิต product อะไร ปีนี้จะขายใครอะไรเงี้ย แล้วก็แข่งกันทั้งห้อง แต่ละคนก็มีกลุ่มของตัวเองแล้วก็แข่งกัน
พอได้ทำ simulation แล้วทำเป็นเคสเนี่ยมันก็เหมือนแบบได้ลองตัดสินใจจริงได้ลองทำประสบการณ์จริงอะไรมันก็จะเพะนิดนึง
ใช่ใช่
เขาจะเน้นแบบ collaboration ก็จะมีการให้จับกลุ่มการทำงานคือทุกวิชา วิชาที่คิดว่ามันไม่น่าจะจับกลุ่มกันได้ มันก็ยังต้องจับกลุ่มกัน อย่างเช่นแบบ negotiation ก็ยังต้องแบบเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย negotiate กันเป็นทีมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
จบไปเนี่ย skill ที่สำคัญมากๆในการทำงานในบริษัทเนี่ยก็คือการทำงานเป็นทีมเนาะซึ่งที่เนี่ยแบบโด่งดังและเด่นมาก
เสริมนิดนึงคือเมื่อก่อนเขาจะให้จับกลุ่มกันเองเดี๋ยวนี้ก็คือเขา random ให้เลยไปคุยกันเอง
คือแบบ you ต้องทำงานกับใครก็ได้ไม่ว่าแบบ you จะเลือกเองหรือว่าเขาจะจับมาให้แบบไม่รู้จัก
ใช่ใช่ใช่
ก็คือแบบต้องฝึกแบบนั้นเลยอะไรอย่างนี้โอเค
ต่อจากพี่เจนพอพี่เจนบอกโรงเรียน Kellogg เนี่ยเขาเน้น collaboration ใช่ไหมทำงานกลุ่มคือการดีไซน์ตึกของเขาถ้าเห็นจาก
อืม
background เนี่ย E Plaza เขาดีไซน์ตึกที่ว่า นักเรียนเวลาเขาเลิกเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเดินแล้วก็มาเจอกันที่ตรงกลางตรงนี้เพื่อที่จะแบบคุยกันอัปเดตสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ยแบบ DNA เรื่อง collaboration มันเข้าไปทั้งตั้งแต่ดีไซน์วิชาดีไซน์ตึกอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็คนที่ Kellogg เขาคัดเลือกเข้ามาก็จะมีความ open minded เปิดกว้าง เรื่อง diversity ก็แบบดีมาก คือคนเป็นกันเองสุดๆ มี house party เยอะมาก
ตัวคนด้วยแหละเนาะ Kellogg เนี่ยคือ well known เลยว่าเป็นคนที่ friendly มากๆแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็แบบเข้าถึงง่ายอ่ะคือเรื่องทีมก็ต้องให้อะไรอย่างนี้
อืม ใช่ พูดในเรื่องตัวเมืองละกันครับก็เมือง Kellogg ครับเมืองชื่อเอวันสตันห่างจากตัวชิคาโก downtown ถ้านั่ง Uber ก็ประมาณ30นาทีถ้านั่งรถไฟก็ประมาณ35-40นาทีอย่างเงี้ยครับซึ่งก็คือเป็นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเมืองกับข้างนอกเมืองใช่ไหมแต่ว่าในตัวเอวันสตันเองมันเป็นเหมือนย่านค่อนข้างแพงนิดนึงมีคนไม่เยอะมากแล้วก็มีทุกอย่างในเมืองแบบสามารถไปหาซูเปอร์มาร์เก็ตสามารถไปหาเพื่อนได้ง่ายครับฉะนั้นก็สำหรับคนที่ชอบความไม่วุ่นวายมากสามารถอยู่ในคล้ายๆ college town ที่สามารถเจอเพื่อนได้ง่ายๆ แล้วก็ทุกคนทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยก็เป็น site ที่ดี ตัวตึกก็อยู่ติดกับ lake เลยก็คือสวย
อยากรู้จุดด้อยบ้างมีจุดไหนที่อยากให้โรงเรียนแบบพัฒนา
ก็คือเมื่อกี้บอกว่ามีงานกลุ่มเยอะใช่ไหมคะก็คือจุดด้อยแบบเยอะไปหน่อยไหม ก็คือทุกวิชามันจะต้องมีงานกลุ่มแล้วก็ทุกอาทิตย์ก็จะต้องมีงานเหมือนแบบ assignment ส่งเนี่ยค่ะสมมติว่าเราเรียนแบบ4วิชาเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยต้องนัดเจอกับเพื่อน4กลุ่ม time schedule เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเพราะว่าเพื่อนเวลาก็จะไม่ตรงกันช่วงโควิดปุ๊บเนี่ยคือคนก็กลับประเทศบ้างนู่นนี่นั่นโอ้โหเละตอนเนี้ย
พูดถึงจุดด้อยในเชิงโปรแกรม 1Y แล้วกัน คือจุดด้อยเนี่ยก็คือมันไม่มี internship ก็คือถ้าสมมติเราเรียนไปอยู่แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราจะชอบสายนี้นะ ไม่มี internship ก็คือจบแล้วก็คือหา full time ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบ เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าโอเคกับสายนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือถ้าคนที่อยากสมัครงานในอเมริกา ถ้าไม่มี internship มันก็อาจจะลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความว่าเป็น 1Y เนาะ บางกิจกรรมแล้วผ่านแล้วผ่านเลย เช่นสมมุติแบบกิจกรรมนี้เราอยากไปมากๆ แต่แบบดันป่วย ก็แบบ ไปแล้ว
สองอันแล้วกันก็คือนอกจากเรื่องงานกลุ่มแล้วก็มีกิจกรรมอื่นข้างนอกอีกกิจกรรมมันจะเยอะมากมันจะรู้สึกว่าอยากไปทุกอันเลยเพราะว่าแต่ละอันก็มีเพื่อนคนละกลุ่มกันแต่ละคนก็แบบทำคนละแบบกันฉะนั้นสุดท้ายความยากก็คือว่าเราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะไปอันไหนแล้วก็อันไหนที่เราจะต้องไม่ไปเลยสักอันแล้วก็อยู่บ้านทำงานไม่ใช่ข้อเสียหรอกแต่มันเหมือนกับอะไรที่เราต้องตัดสินใจอะไรที่เราต้องแบบใจนิ่งนิดนึงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องสภาพอากาศก็ summer ดีที่สุดก็ประมาณ3เดือนถึง4เดือนหลังจากนั้นจะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะ peak ไปจนถึงสปริงแล้วก็พายุเข้าแล้วก็กลับมา summer อีกรอบ
ขอเสริม อากาศชิคาโกนี่เหมื
ได้ได้
อนคนมีเมนอะ <laughs> คือ มันแปรปรวนมาก
accurate อ่ะ
ทีนี้ moment ที่ประทับใจของการมาเรียนที่ Kellogg
จริงประทับใจหลาย moment นะ แต่ว่าคือ Kellogg อ่ะมันมีกิจกรรมหนึ่งที่เด่นมากก่อนที่เราจะเปิดเทอมก็คือกิจกรรม Quest ซึ่งพี่เจนกับไอก็ไป แล้วเหมือนตอนนั้นจูก็ไป quest เดียวกับพี่เจนด้วยกิจกรรมนี้คืออะไรเขาจะพานักเรียนนี่แหละประมาณ 30 คนไปเที่ยวด้วยกัน key หลักของกิจกรรมนี้ก็คือแต่ละคนไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนมาจากประเทศอะไรทำงานอะไรมาก่อน ก็คือเขาอยากให้เราคุยกันแบบไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นใครเนอะแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวเหมือนไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยบอกนะวันก่อนสุดท้ายว่าแบบเราเป็นใครมาจาก
Quest เราเป็น quest แบบไป阿拉สกาใช่ไหมคะ มีคนไทย3คน แล้วเขาจับไม่ได้นะ ว่าเราแบบรู้จักกันมาก่อนแล้วมาจากประเทศไทยเขาแบบเดาไปคนละทิศเลย แล้วเขาตกใจมาก
ก็ทำให้รู้สึกว่าคนที่นี่เพื่อนที่นี่แบบ nice มาก แล้วก็เหมือนทำให้เราได้เห็นว่าเราก็สามารถคุยกับคนเหล่านี้ได้โดยที่เราไม่ต้องรู้ว่าเขาแบบเป็นใครหรือว่าเรามุ่งที่จะแบบเอ้ยหาคนที่ background เหมือนเราเท่านั้นนะเพื่อนที่ได้จากทั้ง quest หรือว่ากิจกรรมอื่นๆมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยโชคดีจริงๆที่ได้มาอยู่ในเหมือน community นี้ network นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนทุกคนแบบน่ารักมากจริงๆ
Summer ครับของ TM เนื่องจากว่ามันมาก่อนใช่ไหมแล้วก็มี class size แค่65คนจัดกิจกรรมกันทุกอาทิตย์เลยมีกิจกรรมแปลกๆทั้งนั้นเลยมีกิจกรรมหนึ่งเรียกว่า fake wedding ก็คือแต่ละคนจะถูก randomly assign role ให้ในวันงานแต่งงานคุณจะต้องแต่งตัวเป็นคนนี้แล้วก็ต้องเล่นบทนี้ทั้งคืน แล้วทุกคนก็จะมีบทอย่างเงี้ยฉะนั้นวันที่มาในงานก็จะมีคนนึงเป็นเจ้าสาวคนนึงเป็นเจ้าบ่าวผมได้เป็นอาจารย์สอน
แปลกดี
stat ก็ต้องแบบเนิร์ดๆแบบ <laughs> ถือแก้วเหล้าแล้วก็แบบเดินไปคุยเรื่อง stat กับคนอื่นเนิร์ดๆอย่างเงี้ยครับก็ตลกดีทุกคนก็แบบเล่นบทสวมบทบาทกันจริงจังมากทั้งคืนมันเป็นกิจกรรมที่จำได้แม่นเลยแล้วก็
ของพี่ก็มี2เรื่องอะค่ะ คือพี่เข้าคลับที่ชื่อว่า Special K อะมันเป็นคลับประมาณแบบ musical show ของ Kellogg มันเป็นแบบประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากเพราะว่ามันไม่ค่อยมี international student ใช่ไหม มันเหมือนกับแบบต้องไปร้องเต้นแล้วก็แบบแสดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนฝรั่งก็ค่อนข้างที่จะแบบ open กับเรามากๆ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ recently แบบเด็กไทยก็กลับบ้านใช่ไหมไปฝึกงานที่ประเทศไทยหรือว่าแบบสถานการณ์โควิด พี่ก็พูดตรงๆว่าพี่ภาษาก็แบบกระท่อนกระแท่นนะเนาะ พี่ก็กลัวฝรั่งไม่เข้าใจว่ามันพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย แบบช่วงโควิดนี้พี่ก็เหงา จะ hang out กับใครทุกๆคนก็แบบกลัวติดโรคแบบมันมี health concern นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ทีนี้แบบเพื่อนอเมริกันกลุ่มนึงเขาก็ reach out มาแบบเฮ้ยชวนไป farmhouse ด้วยกัน พี่ก็แบบอ่ะไปก็ได้แบบเหงาไงโคตรอเมริกันเลยมันเหมือนแบบกระโดดน้ำในบ่อจุดพลุไฟ อะไรของมันวะแต่สำหรับตัวพี่มันก็เหมือนกับแบบเป็น achievement หนึ่งที่เขาแบบให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราพูดภาษากระท่อนกระแท่นหรือเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามอธิบายให้เราฟังแล้วเราก็ต้องแบบ push ตัวเองออกไปด้วย
นี่เป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับแบบน้องๆที่ worry ว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงมาที่นี่เราจะเป็นยังไงบ้างจริงๆ MBA จริงๆไม่ว่าจะ Kellogg หรือโรงเรียนไหนๆนะคะคือที่ประทับใจมากๆคือคนเขาพยายามฟังเราจริงๆแล้วเขาก็ให้โอกาสเราพูดช้าก็ไม่เป็นไรพูดไม่เข้าใจเขาก็พูดอีกรอบ
อืม
อันนี้คือแบบไม่ต้องกลัวเลยมาที่นี่แบบได้ฝึกภาษาแล้วได้เพื่อนใหม่แน่นอนสุดท้ายนี้อยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆนิดนึง
หลายๆคนน่าจะเป็นอยู่ในช่วงการเตรียมหรือว่าการตัดสินใจอยู่ว่ามา MBA ดีหรือเปล่าก็อยากจะฝากว่าให้เหมือนกับคิดดีๆครับว่าเรามาเรียนเราอยากได้อะไรมากที่สุดแล้วก็ให้ตรงนั้นเป็นตัวชี้นำเราว่าสุดท้ายแล้วโรงเรียนไหนจะเหมาะสมกับเป้าหมายของเรามากที่สุดอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอคิดตรงนั้นปุ๊บมันก็จะมี motivation ในการอ่าน GMAT ขึ้นมาเพราะว่าถ้าเราเหมือนกับเราปล่อยวางแบบเราสอบไปก่อนอย่างเงี้ยมันไม่มีเป้าหมายมันจะแบบไม่ได้อ่านมันจะอ่านแบบไม่มี motivation แล้วมันจะเหนื่อยกว่าฉะนั้นก็คือเซตเป้าหมายให้ชัดแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเลือกโรงเรียนอะไรมันก็จะตามมา
พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเรียนโรงเรียนรัฐบาลไทยๆมากๆมาตลอดชีวิตทำงานก็ที่ไทยเกือบตลอดเนี้ยค่ะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องแบบมาเรียนที่นี่แล้วก็ทำงานที่อเมริกาเนอะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่แบบกำลังสมัครเข้ามหาลัยเราอาจจะท้อค่ะเพราะว่าพี่อยู่ในจุดนั้นมาก่อนเหมือนแบบพี่ใช้เวลาสมัครประมาณปีครึ่งอ่ะมันนานมากแล้วก็แบบบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเราแบบภาษาอังกฤษไม่ได้หรือเปล่าหรือว่า background เราไม่ดีหรือเปล่าไม่ต้องกังวลว่าแบบเราจะ background อะไรแค่แบบ มุ่งมั่นแล้วก็มันเหมือนที่จะไกลเกินเอื้อมแหละแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นไปได้ค่ะ
เห็นด้วยทั้ง point ของแบบไอแล้วก็พี่เจนเลย คือจูรู้สึกว่า ก่อนที่จะมาเรียนอ่ะ เป็นช่วงที่เราได้แบบเหมือน reflect ตัวเองว่าเราอยากจะได้อะไรต้องการอะไรในอนาคต อยากจะทำงานประมาณไหนอะไรเงี้ย ก็คือใช้เวลานั้นแบบ reflect ตัวเองเยอะๆ แล้วก็แบบอย่าง Kellogg มี3โปรแกรมใช่ไหม ก็คือลองดูว่าเราเนี่ยเหมาะกับโปรแกรมไหน ซึ่งมันก็ดีหมด แล้วก็ถ้าเราเลือกมหาลัยอย่างเงี้ย ก็พยายามดูคุยกับรุ่นพี่มหาลัยนั้นเยอะๆ ว่าculture ของมหาลัยนั้น ตัวเมืองหรือว่าแบบคอร์สที่เรียนเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้เวลาศึกษาตรงนั้นเยอะ ซึ่งจูนอะศึกษาตรงนั้นแบบนานมาก ก็คือแบบถามรุ่นพี่แทบทุกมหาลัยที่อยากเข้าเลย แล้วก็เลือกว่าเราอะดูเหมาะกับมหาลัยไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราแบบมีเป้าหมายแล้วก็คือตั้งใจทำมัน ก็คือไม่ต้องแบบท้อถอยว่าGMAT ฉันแบบไม่ได้สักที อย่างจูนอะสอบ GMAT แบบ 5-6 รอบมั้ง คือกว่าจะได้ มันนานมาก แต่จูนรู้สึกว่าหลังจากที่เราทำมันเสร็จแล้วว่าเราก็จะรู้สึก เอ้ย โอเค ภาคภูมิใจกับตัวเราเองมากๆ
สุดยอดมากๆเลยจริงๆอันนี้แบบนี้ว่าทุกคนพูดมาแบบตรงประเด็นมากคือต้องรู้เลยว่าเราอยากได้อะไรกันแน่เนอะมาเรียนแบบเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งค่าใช้จ่ายอะคือต้องชาร์จทำ self reflection เยอะๆแล้วก็หารุ่นพี่คุยด้วยเยอะๆซึ่งถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะหายังไงนะคะก็ไปเข้ากลุ่มได้มี Facebook Group ให้เข้าอยู่ <laughs> ขายของนิดนึงอะไรเงี้ย
โฆษณาไปในตัว
อย่าท้อคือแบบจะเห็นเลยว่าแบบพี่ๆหลายๆคนที่มาเรียนที่เนี่ยไม่ใช่ทุกคนแบบเกิดมาแล้วเก่งแล้วแบบอยากจะมาก็มาได้คือทุกคนผ่านแบบความตั้งใจความพยายามหาข้อมูลฝึกอ่านสอบทุกอย่างมาหมดคือเพราะเรามีความตั้งใจและเพราะเรามีเป้าหมายเราเลยมาได้ถูกไหมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะแล้วก็
อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์แบบแก๊ง Kellogg MBA และแก๊ง pwc
แก๊ง BDC เก่า
ต้องขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย
เอ